อ่ะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเชียร์เบียร์ ดั้มซิ่งครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านนี้กันมาโอ้ข้างหน้านี้สวยมากครับ นนท์ ไอ้ข้างหน้านี้เราไม่ต้องใส่เลสสวยเลยเนาะ ถ้าเราใส่เลสไปมันไม่สวยเลยพี่ว่าเนี่ยฝาเนี่ย
ข้างหน้า
เออ
ตอนนี้นะ
นี่แหละถ้าเราเลสพี่ว่าไม่สวยหรอกใส่เดี๋ยวใส่
นี่มันชูไง
นั่นแหละใส่แคปเลสดีกว่า เนาะ
ใส่แต่ แคปลีดอะแล้วก็
พี่สั่งแล้ว15,000ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ทางเพจไหน
ของทีมงานอยู่เชียงกงไหม ของเชียงกงอ่ะ เขาว่า15,000นะ สองข้าง
เงาไหม
เขาว่าเงาเขารอของสั่งเขาไว้ไงให้ถ้ามีของมาก็เอาเลยถ้ามันสวยอ่ะ
ใส่แต่แคปลีดแล้วก็ตรงนี้แค่นั้นแหละ
นั่นแหละแล้วก็ใส่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ติดฟิล์มใหม่
สวยแล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่
สวยเลยเนาะ นั่นแหละ
นี่ก็ไม่ต้องใส่
ใช่ เจ๋วเลยใช่ไหม
เนี่ยจะได้เนี่ยเลดด้วย
เยอะเออ
ฮ่าฮ่า
<laughs> เดี๋ยวเราดูรถพ่อเองเสร็จเดี๋ยวแกมาโมยนี่แหละ
โอ้ นี่เราทำสีเอง
จัดเต็มเลยใช่ไหม คันนั้นจัดเต็มเลยเนาะ โอ้แรงเนี่ยคันนั้นอ่ะ
ได้
โอ้โคตรแรงอ่ะ เหยียบ
มันจะมันไม่ได้
<laughs> นี่ ให้ชมครับ ช่างนกก็ขัดอย่างเดียวเลยครับไม่ได้สนใจอะไรเลยครับ น้องนุ่นก็ให้กำลังใจครับ วันนี้ได้ไปหว่านข้าวไหม
พี่ดูโต
ฮะ
ฝนตกทุกวันอย่างนี้ใครจะไปหวานได้
นะ ฝนตกใช่ไหม รถพี่สวยไหม ฮะ ไม่สวยใช่ไหม ไม่สวยต้องโทษช่างนกเด้อ ช่างว่าไงนี่น้องว่ารถไม่สวยนี่ ฮะ
สวยสวยสวย
สวยใช่ไหม เปลี่ยนคำใหม่เลย
อยากเห็นแปะเลดอะมันจะเป็นยังไงอะ
เนาะช่างผมอยากเห็นไปเรียนแล้วอะ
มันจะต่างกัน
ทำไงนี่
ทำลาย
เอามาเทียบเลย
โอ้เดี๋ยวก่อน ช่างนี่ไม่สนใจครับนี่ทำอย่างเดียวครับนี่ ไม่พูดไม่จาครับ พระอยู่วัดยังพูดบ่อยกว่านี้อีก
ก็ให้เวลาวันเดียวเนาะ
เนาะ โอ้ไม่ไหวเนาะ
เจ้าของรถก็เร่งเกิน
เนาะ หาเอ้ยเร่งเกินเนาะไม่ไหว
ไม่รู้จะรีบไปไหน
เออรีบไปไหน งานไม่หาหาแต่เรื่อง โอ้
น่า
อย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวไปจัด VIP คันนี้จัดเต็มครับ
นี่ไงร้านจัดอยู่ตรงนี้
ไม่ได้บอกให้เขาถอดไปทำเลย
12,000
ในบ้านนี่นะ
เทศบาลตำบลกระโดด
ตรงนี้เอง
ตรงนี้แหละ
ปากทางนะ ด้านหน้านี้สวยมาก นี่กันชน ยังไม่ได้ขัดนะครับ หน้าก็จะต่ำๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปยกขึ้นอีกสัก1 นิ้ว
ไม่ต้องการเดียวแล้วตัดยาว
<laughs>
น้อยของรถ
ฮะ
ของไม่ต้องปั่น
โอ้เอาให้เงาเลย
เกียร์ คนไม่เงากว่าเด็กเจ้า
เอายิบๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำเองก็ได้เงา
เลดยังไม่เงาตัวสีเหรอ
เออ นี่ ออร่าเริ่มออกครับ อันนี้น่าจะใช้ ครีมกันแดดอย่างดีครับนี่
ที่เป็นอย่างนี้
ของ
เพราะว่าของแพงครับเพราะว่าพวกนี้ มันกันรังสีพวก UV ได้ครับพวกนี้
นี่
นี่ของแพงครับกันแดดครับ นี่ ดูชัดๆเลยครับโอ้ 3M ครับ 3M 3M นี่ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับถ้าเป็นพวกS700 นี่จะเป็นรุ่นใหม่ครับว่า <laughs> ใช่ไหมช่าง
ต้อง
ใช่
รอนะ
กวนตีนช่างครับวันนี้
บอกก็ทีได้แล้วทำงานดีกว่าเดี๋ยวงานไม่เสร็จ
เจนุ่นนี่นั่งคุมงานอย่างเดียวครับวันนี้
วันนี้
ไม่ทำอะไรเลยครับ
คุมรถ
คุมรถครับ
เดี๋ยวไปพิมพ์ข้อความ
นี่ น้องนนท์ก็ได้อะไรมานี่
นี่ของอันนี้คันเก่าคันนี้
นะ
<laughs> เห็นวางอยู่ก็เอามาทำเลย
ซ่อมมาเลยเหรอ ใส่หกล้อพอดีเลยเนาะ
ดีเลย ทำขาใหม่นิดหนึ่ง
มันเป็นของนอกเลยเด้นี่
ของนอก
นอกแท้เลยเด้นี่
ของเจเน็ก
ฮะ นั่นปะ
นี่ ไปเลดมาพี่ เดี๋ยว เอาเลดมาแล้วก็ใส่ ตัดเลดตามนี้เนาะ อันนี้มันผูกไง
ใช่
แล้วเอากาวซีเมนต์เหล็กอะทา
ทาอยู่แล้ว
อยู่เลย ทีนี้เราก็มา ใส่อย่างนี้เลย ปึ๊บเรียบร้อย ได้ LED เลยทีนี้สว่างจ้าเลยเนาะ
นั่นแหละ เจ้าเลย
ก็
อย่างดีเลยอ่ะ
อย่างดีอ่ะ
มีกี่ข้าง
สองนะ
สองพอดีเลย
พอดี
เออแปลง
ใช้ได้เลย
นั่นแหละ
ขาก็ตัดออกนิดหนึ่งเชื่อมใหม่
นั่นแหละ
มันยาว ไอ้ขานั้นยังไม่ได้ทำเลย ไอ้ฝาครอบจะใส่โรโบคอปอ่ะ
เอ็กซื้อฝาครอบมาเท่าไหร่ แพงไหม
4,000 ข้างหน้านะ
นะ อ๋อ
ข้างหลังก็ 4,000 แต่ไม่มีขาข้างหลัง
มี นะ
มีแต่ข้างหน้า
พี่เห็นมันลงขายขา1,200ดิ
ไม่ทำเอาดีกว่าพี่
นี่
ทำเอามันเราไม่ต้องไปซื้อไง
นี่ อ๋อ
ถ้าอู่ที่ทำก็เสียอันนี้ทำได้ ทำสวย เข้ารูป
ช่างก็ขัดอย่างเดียวครับ กระบะมันพ่นไม่หมดครับมันเลยมองดูเหมือน ด่างๆหน่อยครับแต่ว่า เดี๋ยว นู่นเลยครับ นี่เห็นไหมมาอย่างนี้มันสวยนะครับนะ เดี๋ยวเราแปะเลดไปอะไรไปก็จะเนียนครับ
เตะตรงไหนบ้าง
ฮะพี่ว่าจะแปะตรงนี้ตรงนี้ แล้วตรงนี้
อู้พี่ ต้องทำสีหรอกนะ
คุยให้นุ่นปวดหัวกับผมครับ ไม่ตรงนี้พี่จะทาสีเหลืองไงพี่เลยไม่ให้ช่างพ่นให้พี่จะทาสีเหลืองเนาะ
รอดูรถหนูด้วย
กวนประสาทมันหน่อยครับ
จะเป็นแบบให้ช่าง
ดูครับช่างขัดให้แล้วครับเริ่มลื่นแล้วช่าง เราต้องเอากระดาษทรายปัดก่อนถูก่อนใช่ไหม อ๋อเราค่อยขัดให้มันเงาทีนี้ ผมนึกว่าแต่ ขัดเลย
กันเลยก็ได้แต่ว่ามัน เป็นผิวส้มไง
อ๋อ
จะไม่เรียบ
นี่
จะไม่ลื่น
นี่ครับ เจโบ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกรอบนึงล่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ น้องนนท์งัดอะไรแต่งออกมา อัพสเต็ปแล้วครับเดี๋ยวใส่รถพี่ไปก่อนเด้อ
นี่
เดี๋ยวรถเองใส่ทีหลัง <laughs> นี่ครับ สั่งอย่างเดียวครับ <laughs> งานไม่หาครับหาแต่เรื่องครับ <laughs> อู้อันนี้สวยเลยนนท์
เงาไหม อันเนี้ยสวยนั่นน่ะไม่สวยมันไม่ได้มาคู่กัน
นะ
อันเนี้ยมันเป็น
นี่สวยดิ
มันมีอยู่คู่หลังอะเอามาพี่
มีไหม
4,000
4,000 ใช่ไหม
แต่มันไม่แต่เขาอะตัดเลสมาแปะตรงนี้ไง
อ๋อ
มันไม่มีโลโก้ มันตรงเนี้ยมันผุเขาตัดมาแปะลดได้ถ้าอยาก
ไหนลองแปะดูดิ
ลดไม่ได้ว่าเขาแก่ซื้อ
สวยไหม
มีแต่เพิ่ม
ว้า
ไม่สวยหรอก
มันหายเลยเนาะนนท์เนาะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราใส่ไปอ่ะ
ใส่ไว้ข้างในเลย
โอ้เท่าไหร่
ฮะ
ใส่ไว้ข้างในเลย
นี่ไงออฟไงพี่ออฟลึก
ฮะ ออกเนาะ
ลึก
สวยไหมนุ่น
แปลกเนี่ยสวยเนี่ย
ไม่
เนาะ
แปลกดีอ่ะพี่
นี่ ไม่มันไม่ได้เข้าไปลึกขนาดนั้นขา
ขามันอ่ะอยู่มาเท่านี้
มันนั่นแหละมันจะโผล่อยู่ประมาณนี้นี่
มันไม่โบหรอกใส่ได้ไม่โบหรอกพี่
เฮ้ยแต่มันก็ใส่ได้นะนนท์ นี่แหละ มันก็อย่างนี้แหละ
ทำไมเรา
เอาดินออกได้ด้วย
นั่นแหละน้ำมันไม่ขังด้วยเวลาเราล้างอ่ะ พอดีเลย
แล้วรถอื่นมันเป็นยังไง
ขามันเท่าไหร่
จำขังยังไงรูข้างในยังเยอะ
ขามัน
พี่ไปเจอนั่นอยู่เด้เจออยู่สีคู่เขาเอา10,000อ่ะ
สี่
สีฟ้าน่ะขาครบเลย
เอาเลยมือหนึ่งถ้ามีขาครบอ่ะ
ครบเลย
ถูกจน นี่มันอยู่ประมาณ 12,000 13,000
แต่โลโก้มันไม่เหมือนกันน่ะ
มันเป็นโลโก้ไต้หวันใช่ไหม
ไม่ อันนี้มันเป็นสีขาว อันนี้มันสีเหลือง
นั่นแหละ ถ้าสีขาวของไต้หวันพี่
นะ มันดีไหม
มันก็พอๆกันนั่นแหละของผมก็สายไต้หวันข้างหน้าไต้หวันนะเนี่ย
นะ
ข้างหลังอ่ะเป็นแบบนี้นะอันนี้ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นจะเป็นสีทอง
อ๋อ
ของไต้หวันอ่ะสีเทา ก็พอๆกัน
สีอะไรก็ช่างมันให้แต่มันเงา เนาะ นี่ครับ
แต่มันไม่ลอกอ่ะของไทยอ่ะลอกเนาะ
แก้วสวยจัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ